ตาคณะรัฐมนตรีดูเหมือนว่าเอ่อตอนนี้อาจจะยังไม่ลงตัวแต่ว่า หน้าตาอาจจะแบบเริ่มมีเปิดเผยออกมาบ้างแล้วสำหรับอาจารย์มองประเด็นนี้ยังไงบ้างคะอาจารย์ยกมานิดนึง
ความจริงในแง่ของจำนวนสสเนี่ยเราจะเห็นได้ว่า มีจำนวนมากกว่า พรรคร่วมรัฐบาลเดิมอีกนะครับเพราะว่าพรรคร่วมนี่มีสามร้อยสิบสี่หักออกไปสาม นะครับจากที่เคยได้เนี่ยนะเพราะว่ามีประธานรองประธานแล้วพลเอกประวิตร ใช่ไหมครับเออมีแล้วก็มีอีกคนหนึ่งคือคุณเฉลิมอยู่บำรุงใช่ไหมฮะ ปรากฏว่าได้ถึงสามร้อยสิบเก้าเพราะมีมาอีกเก้าคนมาเติมนะครับจาก พรรคเป็นธรรมด้วย คือในแง่ของจำนวนสสจากห้าร้อยคนดูเหมือนว่ารัฐบาลมีเสถียรภาพเพียงพอ นะครับแต่ว่าอยู่ที่ตอนตั้งครม.นะครับซึ่งเราต้องเข้าใจว่าระบบรัฐสภาเนี่ย เมื่อสสเนี่ยเลือกนายกซึ่งคือการเลือกนายก แทนประชาชนนะครับในนามผู้แทนปวงชนชาวไทย พอนายกได้รับการโปรดเกล้าแต่งตั้งทีนี้เป็นอำนาจของนายกครับในการจะทูลเกล้าชื่อคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ว่าจะประกอบด้วยใครบ้าง ในทางปฏิบัติเนี่ยเป็นเรื่องของระบบรัฐสภาใช่ไหมว่าพรรคเสียงข้างมากเขาต้องตกลงกันเจรจากันแต่เนื่องจากอันเนี้ยเราก็เห็นได้ชัดใช่ไหมครับว่าทางรัฐบาลคือพรรคเพื่อไทยเขา เขาเดินเกมเร็ว ไม่มีการเจรจาตำแหน่งเก้าอี้ก่อนแล้วค่อยยกมือแต่ให้ยกมือทันทีสองวันหลังจากที่ คุณเศรษฐาพ้นตำแหน่งว่าง่ายคือไม่มีการเจรจาตำแหน่งใน รัฐมนตรีก่อนใน พรรคต่างๆนะครับเราเข้าใจอย่างนั้นใช่ไหมครับ ซึ่งโดยหลักแล้วเนี่ยปัญหามันก็คงจะไม่มีอะไรถ้าหากว่ามันไม่มีความขัดแย้งและแตกแยกในพรรคเดิมแต่ปัญหามันเกิดขึ้นที่พรรคหนึ่ง นะครับก็คือกับพรรคพลังประชารัฐเพราะเป็นปัญหาภายในพรรค ทีนี้ปัญหาก็เกิดขึ้นแล้วครับว่าเมื่อมี มีกลุ่มหนึ่งและเป็นกลุ่มใหญ่ นะครับจากสี่สิบเนี่ยเป็นกลุ่มใหญ่คือยี่สิบกว่าเขา ออกมาคือประกาศตัวว่าเป็นอิสระ นะครับมันก็เลยกลายเป็นว่าพอพรรคเข้าประชุมกันโดย ทางเลขาธิการพรรคไม่ได้ร่วมด้วยแล้วก็มีก็เลยกลายมีรายชื่อ ที่ไม่เหมือนกันคือที่แตกต่างกันมีทั้งเหมือนและต่างใช่ไหมครับก็อยู่ที่พรรคเพื่อไทยนะครับหรือว่าท่านนายกรัฐมนตรีนะครับคุณแพทองธารว่าจะตัดสินใจยังไง เรื่องนี้เป็นเรื่องการเมืองฮะ เพราะจริงแล้วเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ไม่มีการตกลงกันไว้ก่อนแล้วก็ในรัฐธรรมนูญก็ไม่ได้เขียนไว้ นะครับว่าต้องจัดสรรเก้าอี้ให้ใครยังไงบ้างเพราะว่านายกเขามี อำนาจในการสร้างทีมของเขา ใช่ไหมครับว่าจะเลือกใครเป็นครม.บ้างก็เป็นเรื่องของการตกลงว่า ให้มีเสียงข้างมากจากที่เป็นพรรครัฐบาลเพราะว่าเมื่อถึงตอนเสนอร่างกฎหมายก็ดีหรือถูกฝ่ายค้านลงมติไม่ไว้วางใจก็ดีเนี่ยจะมีเสียงมากพอที่จะผ่าน มติพวกนี้ไปได้ใช่ไหมครับหรือพรบผ่านได้ก็สรุปคือเป็นเรื่องการเมืองครับในส่วนของพรรค พลังประชารัฐว่านายกจะเอายังไงกับประเด็นเรื่องพลเอกประวิตร นะครับแล้วก็อีกข้อหนึ่งคือ เสถียรภาพเนี่ยความจริงต่อให้พลเอกประวิตรไม่อยู่ เข้าใจว่าจะมีพรรคหนึ่งจากฝ่ายค้านคือประชาธิปัตย์เท่าที่เป็นข่าวจะมาเติมด้วยงั้นปัญหาเนี่ยในแง่จำนวนเสียงสสเนี่ยไม่มีปัญหาแต่ปัญหาคือความขัดแย้งที่เกิดขึ้นกับ พลเอกประวิตรต่างหากนะครับว่าตกลงแล้วเนี่ยพรรคเพื่อไทยจะตัดสินใจอย่างไร
หลายคนก็วิเคราะห์เรื่องของกรณีนี้ค่ะ มันเป็นเรื่องของคุณทักษิณที่เข้ามาเหมือนจัดการ แล้วอาจจะเป็นเกมเอาคืนของคุณทักษิณอย่างเงี้ยค่ะ อาจารย์วิเคราะห์ยังไงคะประเด็นนี้
ความจริง นายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับก็คือคุณแพทองธาร แล้วควรต้องมีอิสระในการตัดสินใจแต่แน่นอนครับจะปรึกษาใครบ้างคนในครอบครัวก็เป็นเรื่องของคุณแพทองธารนะครับแต่ว่าเรารู้อยู่แล้วเรื่องการเมืองเนี่ยเป็นความขัดแย้งก็ถ้าพูดตรงๆคือก็เรื่องคุณทักษิณตัดสินใจว่าจะปรองดองกับพลเอกประวิตร นะครับซึ่งถ้าปรองดองพลเอกประวิตรเนี่ยมันก็ทำให้การประกาศอิสระภาพของพลเอก ร้อยเอกธรรมนัสก็จะดู ก็จะดูแปลก ใช่ไหมฮะก็เป็นเรื่องของพวกคุณทักษิณจะตัดสินใจ นะครับถ้าเดินหน้าไปในทางที่เลือกร้อยเอกธรรมนัส แล้วก็ไม่เอาพลเอกประวิตรอยู่ในครม.ต่อเนี่ย มันก็จะเป็นไปทางหนึ่ง นะครับอันนี้สรุปคือเป็นเรื่องการเมืองระหว่าง คุณทักษิณกับบ้านป่ารอยต่อคนบ้านป่าที่คุณทักษิณพูดถึงนั่นแหละ
ถ้าดูจากคำพูดของคุณทักษิณที่ในงานวิชั่นวันนั้นนะคะอาจารย์ เขาดูแล้วจะสลัดความสัมพันธ์กับพลเอกประวิตรไหม
คือเรื่องนี้เนี่ยต้องไปถามนะครับท่าที จนถึง วันที่ ในงาน นะครับ ที่คุณทักษิณมาพูด เรื่องวิสัยทัศน์ หรือบางคนก็บอกว่าเหมือนกับเป็นการแถลง นโยบายรัฐบาลอะไรเนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องคุณทักษิณนะครับยังคงยืนตามที่พูดวันนั้นไหม หรือหรือจะยังไง นะครับก็คือเป็นเรื่องสุดท้ายเลยเนี่ยนะครับประเด็นมันเรื่องมีเรื่องเดียวเองระหว่างพลเอก ประวิตรกับคุณทักษิณเนี่ยนะครับคุณทักษิณจะเอายังไง ถ้าตามท่าทีที่ผ่านมาจนถึงจนถึงก่อนหน้านี้ ก็เป็นที่ เห็นได้ชัดว่า คุณทักษิณเนี่ยไม่ได้เลือก ทาง พลเอกประวิตรแล้ว นะครับถึงได้มีการออกมาของร้อยเอกธรรมนัสเป็นกลุ่มพร้อมกับสสยี่สิบกว่าคนเช่นนั้นใช่ไหมครับอันนี้ก็ให้รอดู นะครับว่าครม.เนี่ยจะจะ ทูลเกล้าเมื่อไหร่นะครับนี่ครม.เนี่ยนะครับความจริงก็ไม่ควรเนิ่นช้า นะครับเพราะครม.รักษาการเนี่ยนะครับก็ ก็ไม่ควรจะทำหน้าที่แทนครม.ตัวจริงไปเรื่อยๆเพราะว่า มีนายกแล้วควรต้องรีบนะครับเมื่อเรื่องนี้ก็เรื่องที่เพื่อไทยต้องรีบให้จบโดยเร็ว
บทบาทของคุณทักษิณตอนนี้ที่กลับมาปฏิเสธไม่ได้ว่าอาจจะถูกวิพากษ์วิจารณ์โดยประเด็นเฉพาะเรื่องของการครอบงำทางการเมืองอาจารย์คิดว่ามันจะสร้างปัญหาให้กับการเมืองไทยในอนาคตไหมถึงรัฐบาล
นะครับ ครับ ความจริงไม่ใช่อาจจะถูกวิพากษ์วิจารณ์เราถูกวิพากษ์วิจารณ์แล้วแต่คุณทักษิณก็ตอบดีว่าไม่ได้ไม่ได้ครอบงำแต่เป็นครอบครอง ก็คงเป็นมุกตลกไปนะครับแต่ว่า ข้อสำคัญคือที่คนเขาถามแบบนี้เพราะว่ามันอยู่ในพรบพรรคการเมือง นะครับที่มาตรา ยี่สิบเก้า ก็เขียนไว้ไง ห้ามไม่ให้บุคคลซึ่งไม่ใช่สมาชิกพรรคมาควบคุมครอบงำสั่งการแล้วเรื่องนี้ นะครับมันเป็นเรื่องที่ไปถึงถูกร้องไปถึงยุบพรรคได้ใช่ไหมครับตอนนี้ไม่ทราบว่าพรรคเพื่อไทยคุณทักษิณได้คิดถึงเรื่อง เหล่านี้หรือเปล่า นะครับแล้วผมคิดว่า มันก็เป็นเรื่องที่มันจะตามมาได้นะครับถ้าหากว่า บทบาทคุณทักษิณเนี่ยเป็นในทางที่เรียกว่า เหมือนกับนายกตัวจริงดูราวกับว่าเป็นนายกตัวจริงแล้วคุณแพทองธารไม่ทำให้เห็นว่าเป็นอิสระ นะครับก็จะมีประเด็นเรื่องนี้ซึ่งความจริงมันเป็นเรื่องที่แตกต่างไปจากสมัยคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรด้วยนะครับ เพราะสมัยคุณยิ่งลักษณ์เป็นนายกเนี่ยเขาได้แก้ปัญหาสมัยที่คุณสมชายเป็นนายก คุณสมชายเป็นนายกเนี่ยพอพรรคตอนนั้นคือพลังประชาชนถูกยุบ คุณสมชายวงศ์สวัสดิ์ซึ่งเป็นหัวหน้าพรรค พลังประชาชนก็ถูกตัดสิทธิ์ นะครับความเป็นนายกก็เลยพ้นแล้วครม.ก็พ้นด้วย แล้วผลที่ตามมาคือเพื่อไทยก็กลายเป็นฝ่ายค้านในตอนนั้น นะครับ เอ่อเขาเลยสรุปบทเรียนเนี่ยครับพอตอนคุณยิ่งลักษณ์เป็นนายกในตอนเลือกตั้งปีห้าสี่คุณยิ่งลักษณ์จึงไม่มีตำแหน่งใดๆในพรรคเพื่อไทยเลย เพื่อที่ว่าเหมือนกับเป็นการเตรียมการว่าถ้าพรรคเพื่อไทยถูกยุบ นะครับรัฐบาลยังอยู่ต่อ แต่คราวนี้ก็คือกลับไปเหมือนสมัยคุณสมชายคือหัวหน้าพรรคเป็นนายกหรือพูดกลับกันคือเป็นนายกโดยเป็นหัวหน้าพรรคอยู่ ทีนี้พอมีประเด็นในตอนนั้นประเด็นเรื่องครอบคุมครอบงำสั่งการจากคนนอกมันยังไม่มีเพราะตอนนั้นเป็นรัฐธรรมนูญห้าสิบพรปฉบับปัจจุบันไม่มีทีนี้สถานการณ์ใหม่เนี่ยพอตอนนี้มันมีพรปพรรคการเมืองฉบับใหม่ซึ่งมันมีเรื่องนี้เข้ามา สถานการณ์มันก็ไม่เหมือนกับตอนนั้นนะครับมันจะมีประเด็นเรื่องควบคุมครอบงำสั่งการซึ่งไม่ทราบเพื่อไทยเขาได้เตรียมการเรื่องนี้ไว้อย่างไร ที่ว่ามันจะมีเรื่องตามมาผมก็เลยเข้าใจว่า เอ่อเรื่องเรื่องนี้ ให้ดูไปถึงตอนไหนรู้ไหม ตอนที่จะมีการแถลงนโยบาย เพราะว่าพอมีการทูลเกล้าแล้วก็โปรดเกล้าครม.ชุดใหม่ นะครับแล้วก็ต้องมีการถวายสัตย์ปฏิญาณ นะครับเมื่อถวายสัตย์ปฏิญาณแล้วเนี่ยภายในสิบห้าวัน สิบห้าวันหลังจากถวายสัตย์ปฏิญาณเนี่ย นายกรัฐมนตรีนะครับต้องแถลงนโยบายต่อสภา คนก็จะติดตามดู นะครับว่าสิ่งที่คุณแพทองธารแถลงเนี่ยเหมือนหรือต่างกับที่คุณทักษิณได้พูดไปในคืนวันก่อนแค่ไหนเพียงไรว่าง่ายคือ เอ่อถ้าคุณแพทองธารเนี่ยนะครับไม่ได้เป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทย นะครับก็ยังพอพูดได้ว่านี่ช่วยนายกไม่ได้ช่วยพรรค แต่พอคุณแพทองธารเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยมันจะแยกกันยังไง อันนี้ก็เป็นข้อที่เรียกว่า จะเป็นโจทย์นะครับเพราะว่าคนที่อาจจะติดใจคุณทักษิณก็ต้องยอมรับว่าคนที่ติดใจคุณทักษิณ ตั้งแต่เดิมก็ดีหรือช่วงหกเดือนในโรงพยาบาลตำรวจก็ดีเนี่ย นะครับเขาอาจจะไปร้องก็ได้ นะครับไหนจะเป็นเรื่องโรงพยาบาลตำรวจหกเดือนที่ผ่านมาอีกเนี่ยผมเลยคิดว่าการที่ทำให้คุณทักษิณซึ่งเป็นเป้าอยู่แล้วก็เลยกลายเป็นเป้าไม่ได้คุณแพทองธารด้วยก็ไม่ทราบว่าคุณทักษิณหรือพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขา เขาเตรียมการหรือมองเรื่องนี้ไว้ยังไงก็เป็นข้อสังเกตจากผมนะครับว่า ว่า ความจริงแล้ว บทบาทคุณทักษิณเนี่ย คนเห็นในคืนวันนั้นก็คือรู้สึกว่าออกมาโดดเด่น นะครับ จนกระทั่งเหมือนกับเป็นนายกตัวจริงนะครับอาจจะมีข้อดีคือ คนที่แบบ ไม่แน่ใจว่าพรรคเพื่อไทยจะ เดินหน้ายังไงต่อหนึ่งปีที่ผ่านมายังไม่เห็นผลเลยว่าเศรษฐกิจจะกระเตื้อง พอฟังคุณทักษิณเหมือนเห็นทางไป เออเห็นแนวทางปฏิบัติเห็นว่าเออมีวิสัยทัศน์เห็นว่ามีแผนเห็นมีแนวทางเห็นมีเครือข่าย นะครับนักธุรกิจระดับใหญ่ที่สุดของประเทศไทยมารวมตัวกันฟังคุณทักษิณดูแล้วมันกระตุ้นได้ นะครับในทางเศรษฐกิจเนี่ยก็เป็นข้อบวกแต่ในทางการเมืองเนี่ย มันเป็นสิ่งที่จะตามมาซึ่งก็ไม่ทราบว่า ตรงนี้คุณทักษิณและพรรคเพื่อไทยเขาเตรียมการไว้ยังไงก็ต้องรอดูต่อไปครับ
อาจารย์ค่ะครมคุณแพทองธารนี่มีหรือไม่มีพรรคประชาธิปัตย์อันไหนมันเดียวกันนะคะข้อดีข้อเสีย
คือคำถามเนี่ย <laughs> ต้องไปถามพรรค เพื่อไทยนะครับจริงๆแล้วเนี่ย จำนวนเสียงเนี่ย นะครับเกินสามร้อยมันก็มั่นคงมากเพียงพอแล้วความจริงไม่จำเป็น ที่ต้องมี นะครับแต่อาจจะเป็นการเมืองไงเพื่อทอนกำลังฝ่ายค้านให้น้อยลงไปอีก เพราะฝ่ายค้านยิ่งน้อยรัฐบาลก็ยิ่งเข้มแข็งยิ่งเข้มแข็ง เราจะมองไปถึงเลือกตั้งคราวหน้า นะครับยิ่งพรรค ที่เคยเป็นคู่แข่งหรือพรรคคู่แข่งยิ่งมีปัญหาภายในยิ่งแตกแยกมาเท่าไหร่ก็ยิ่งเป็นผลดี หรือเปล่าในทางการเมืองต่อพรรคเพื่อไทยอันนี้ผมก็ตั้งข้อสังเกตไว้ง่ายคือ เอ่อความจริงแล้วในแง่จำนวนของสสเนี่ยเพียงพอแล้ว และเป็นธรรมชาติของรัฐบาลนะครับ พอเป็นรัฐบาลไปสักระยะหนึ่งเนี่ยเสียงมันจะมาเติมให้เอง เพราะจะมีคนอยากเป็น อยากทำงานนะครับอยากที่จะมีลงพื้นที่แล้วไปบอกประชาชนว่า มีงานมีอะไรต่างๆนะครับแล้วก็เตรียมไปถึงเลือกตั้งคราวหน้ามันเป็นธรรมชาตินะครับ ที่ที่ที่พอเป็นรัฐบาลไประยะหนึ่งเนี่ยจำนวนเสียงมันสสจะมาเติมดังที่เราเห็นมาเติมมาเก้าคน นะครับในการเลือกคุณแพทองธารถ้าเกิดมาอีกเกือบครบพรรค นะครับในในส่วนของพลังประชารัฐนี่มายี่สิบกว่าจากสี่สิบ แต่ว่าประชาธิปัตย์เนี่ยอาจจะมาถึงยี่สิบเอ็ดใช่ไหม ยี่สิบเอ็ดจากยี่สิบห้ามันก็มาเกือบทั้งพรรค นะครับแต่ว่าประชาธิปัตย์ก็คงจะแตกต่าง แตกต่างจาก พลังประชารัฐตรงที่ว่าประชาธิปัตย์เนี่ย เขาเสียงข้างน้อยคือเขาไม่อยากร่วมรัฐบาล แต่พลังประชารัฐพลังประชารัฐเนี่ยอยากร่วมรัฐบาลทั้งคู่แต่ว่าจะขั้วไหนจะยังไงนะครับ ก็ติดตามดูต่อไปครับ โอเคเนาะ
ค่ะอาจารย์ถามนิดนึง
โอเคครับ
อาจารย์เขาคุณทักษิณมีโอกาสสมัครเป็นสมาชิกได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ ต้องไอ้ติดเรื่อง
พรบมันต้องห้ามไว้แล้ว
อืม
พรบมันห้ามหมดเลย
ห้าหมื่น
คือคือคือผู้ร่างรัฐธรรมนูญเขาเขียนไม่หมดแล้ว นะครับว่าถ้าเกิดเคยมีคดีโดยเฉพาะยิ่งเกี่ยวกับข้องกับเรื่องทุจริตอะไรเงี้ยนะครับมาเป็นสมาชิกพรรคไม่ได้ ครับ โอเคไปฟังข้างในต่อนะแล้วเขาจะว่าผมปะปะ
ครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมในช่วงนี้ครับ เดี๋ยวเราไปขึ้นไลฟ์อีกช่วงหนึ่ง ในช่วงเสวนานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ สวัสดีครับ